สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับสุพจน์คนน่ารักนะครับกับบริษัทอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีนะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้นะครับยินดีต้อนรับครอบครัวน้องชนิสานะครับมารับรถแล้วคันนี้ครับสมใจปรารถนาเลยนะครับก็อยากจะให้นะครับคุณชนิสานะครับช่วยนะครับคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าออกรถกับทางศูนย์เราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ตอนทำสัญญาคุณชนิสากังวลมากเลยนะครับ เรื่องในส่วนของตัว รายได้เนาะกลัวรายได้ไม่พอนะครับนี่ก็เลยแนะนำให้กับคุณชนิสาไปว่าไม่เป็นไรตรงนี้รายได้เยอะเนาะแล้วการเซ็นสัญญาคุณชนิสาเซ็นง่ายไหมครับตอนนี้เซ็นง่ายเลยเนาะครับ
ใช่ค่ะ เซ็นง่ายค่ะ ค่ะ
นี่ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เขากังวลมากเลยนะระหว่างช่วงทำสัญญาคุณชนิสากังวลมากก็ถามกันตลอดเนาะว่าเอ๊ะสัญญาเป็นยังไงหนูจะได้รถไหมเนี่ยยินดีเลยนะครับตอนนี้แบบดีใจมากเลยนะครับอนุมัติง่ายและอนุมัติตามโปรด้วยใช่ไหมคุณชนิสา
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ครับรับรถคันนี้นะสวยๆแบบนี้นะครับ 17,900 จริงไหมครับคุณชนิสา
จริงค่ะ
จริงด้วยนะครับนี่ตามโปรจบตามโปรของเราเลยวันนี้คุณชนิสากับครอบครัวยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ผมดูแลเนาะ
ค่ะ
อันนี้การันตีจากท่านลูกค้าเลยนะครับว่าออกง่ายจริงจบตามโปรจริงนะเอกสารไม่ยุ่งยากเลยเนาะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวให้คุณชนิสาคอมเมนต์นิดนึงนะครับเรื่องการบริการเรื่องการเซ็นสัญญาต่างๆนะครับ
ค่ะ ก็คือเซลล์ก็คือเป็นกันเองค่ะให้บริการดีค่ะ แล้วก็ ออกง่าย
ออกง่ายด้วย
ค่ะต้องที่นี่เลยค่ะ
ต้องที่นี่เลยนะครับโอเคนะครับเสียงการันตีจากลูกค้านะครับจริงๆนะครับไม่ได้บอกไม่ได้โม้ด้วยเนาะไม่ได้โม้นะ
<laughs> ค่ะ ค่ะไม่ได้โม้ค่ะอันนี้
ออกตามโปร
ใช่ค่ะ
17,900 แบบนี้นะครับขอขอบคุณชนิสามากเลยนะครับที่มารับรถเนาะแล้วก็ผมสัญญาว่าจะดูแลนะครับในส่วนของการดูแลต่อไปตลอดเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ออกได้จริงนะครับต้องที่นี่ที่เดียวนะครับนี่เลยครับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์